ดีแล้วค่ะ
ฮะทำสิ่งที่ถูกต้องไม่คือไม่เป็นไปเบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เป็นโทษเป็นเป็นภัยกับใคร นี่ ใช่ไหมเราไม่ไปเบียดใครเบียดเบียนใคร ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใคร นะ ดีไหมอย่างนี้ แล้วคนเราน้อยมาไปฉวยโอกาสอ่ะ อันนี้ไม่ไปว่าเขานะไม่ใช่นะ นี่เนี่ยหมายถึงว่าพูด ให้เห็น เหตุปัจจัยต่างๆว่าเนี่ยมันเพราะไอ้การที่ไม่รู้หลวงพ่อมาเห็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวนี้หลวงพ่อรู้อย่างนี้อย่าให้ไปรับเอาเปรียบใครเห็นแก่ตัวนี้หลวงพ่อทำไม่ได้ มันไม่ทำอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะ นะ มันจะเป็นเองเลย มันจะรู้เองเลย เหมือนกับคล้ายๆเราเห็นก่อนเราเด็กๆเราไม่รู้เราไปหยิบของร้อน ถ้ารู้ว่านี้ร้อนเราอย่าไปหยิบแม่ ต้องไปบอกว่าอย่าไปจับว่าร้อน เนี่ยมาฝึกกันนะสร้างจังหวะอันนี้หรือหายใจเข้าออก เนี่ยยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถเลยนี่เดี๋ยวนี้นั่งอยู่ฮะนั่งไงขยับเนื้อขยับตัวขยับแข้งขยับขา ยืดหลังยืดเอว เนี่ยยืนก็เหมือนกันแล้วก็ยืนแล้วก็ดู นะ เป็นไงยืดหลังยืดเอวเป็นไงมีปวดมีเมื่อยตรงไหนไหม เนี่ยหลวงพ่ออายุแปดสิบนี่เดี๋ยวนี้ไม่ปวดเมื่อยแต่มันปวดเมื่อยเพราะเราเคยบำบัดอยู่เรื่อย เคยบำบัดอยู่เรื่อยมันก็เลยไม่ปวดเมื่อย เพราะเนี่ยเราอยู่กับทุกข์ เนี่ยมันเป็นความทุกข์มันทนอยู่ไม่ได้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนั้นเราก็ต้องเคยรู้อยู่เรื่อยเราก็ต้องเคยบำบัดเคยแก้ไขอยู่เรื่อย แต่นี้เราฝึกอย่างนี้เราเคยชินเคยชินมันจะเป็นเองอย่างเมื่อเช้าเป็นอัตโนมัติ นะ หลวงพ่อเดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วอัตโนมัติแล้ว นะก่อนเราคิดว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นอัตโนมัติ โอ้โหนี่มันก็ล่วงเลยมาเป็นสิบปีแล้วทีนี้มันก็รู้จักแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปสงสัยเรื่องนี้เราก็ทำเอาที่เดี๋ยวนี้ให้รู้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้นะ ถึงมือเท้าแขนเป็นไงสบายไหมอ่ะอย่าเพิ่งเอาออกสิ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเรารู้ว่าเราเท้าแขนเราจะรู้ว่าเท้าเราจะเห็นสัมผัสได้ว่าสบายไม่สบายไม่ปวดเมื่อยใช่ไหม ก็สบายขึ้นใช่ไหม นั่นนะแล้วธรรมดาเนี่ยเท้าไม่รู้เนี่ยมันจะเพลิน ใจจะลอยแล้ว นี่ ตรงนี้ ถ้าเราจะทำไงก็ได้ไงแต่ให้เรารู้ตัว เห็นรู้เหตุรู้ผลอ่ะคือรู้ทุกข์อ่ะ ก็ต้องเป็นไปเพื่อไม่ทุกข์อ่ะ นะ เขาว่าไม่ทุกข์นี่ก็หมายถึงว่าต้องรู้เนื้อรู้ตัว ถ้าเป็นไปเพื่อใจลอยนี่แล้วมันจะเกิดทุกข์ ใช่ปะ เพลินกับอะไรเมื่อลอยไปกับอะไรอะไร
ก็เขาถ้าเกิดว่าเขาคิดมีความสุขอยู่กับความคิดนะคะ
ฮะ
ถ้ามีความสุขอยู่กับความคิดนะคะ
มันไม่ใช่สุขก็สินั่นน่ะอยู่กับความคิดแล้วเป็นภาระไหมล่ะ เราคิดว่าเป็นความสุขมันสุขที่ไหน แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ต้องไปคิดอะไร จิตใจได้พักอยู่หยุดอยู่สบายกว่าไหม นี่เขาไม่เห็นทุกข์แล้ว นี่บางทีไม่จะเห็นได้ง่ายๆคนเราก็เห็นเห็นทุกข์เป็นสุข นะต้องเห็นทุกข์เป็นทุกข์เห็นสุขเป็นสุข นี่คำว่ารู้เย็นรู้ร้อนนั่นรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งเคยได้ยินได้ฟังไหม
เคยได้ยินแต่ไม่เข้า
เขาว่ารู้เย็นรู้ร้อนอ่อนแข็งวันนี้เข้าใจขึ้นไหม
ก็รู้ว่ามันเย็น
เนี่ยก็พูดอย่างนี้อ่ะก็เย็นก็อย่างนี้อย่างนี้ ใจเราก็ไม่ไปเพลินกับความเย็น ไม่เพลิน ไม่เพลิดเพลินกับอะไร แต่แม้แต่ทุกข์ เราก็เฉยต่อความทุกข์ได้อีก ไม่ไปจมอยู่กับความทุกข์ ใช่ไหมเราก็เฉยได้แล้วก็อยู่กับทุกข์ให้มันสบายก็หลวงพ่อเมื่อกี้บอกไปแล้วอ่ะใช่ไหมว่าเป็นมะเร็งเลยหลวงพ่อยังมีความสุข คนเขามาเยี่ยมหลวงพ่อเนี่ยบางทีเขาทุกข์นะ เขาทำท่าจะร้องไห้ด้วยซ้ำนะ เนี่ยไอ้หลวงพ่อก็เป็นเป็น เป็นคนไข้กับไอ้คนมาหาก็เป็นไข้ซะเอง <laughs> เนี่ยดูฮะ นี่มันดูแล้วมันขำอ่ะหลวงพ่อพอพูดเรื่องนี้หลวงพ่อจะขำนะ พอก่อนหลวงพ่อก็ไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหมพอรู้อย่างนี้ก็ขำตัวเองว่าโอ้ก่อนเราไม่รู้อย่างนี้ พอมารู้อย่างนี้มันก็ขำตัวเองไม่จะไปขำคนอื่นหรอก ใช่ไหม มันจะขำมันจะมีความสุขเลย
แล้วแล้วดึงความรู้สึกออกมาจากความเจ็บปวดได้ยังไงอะคะเป็นมะเร็งแล้ว
มันไม่ใช่ดึงออกมามันเห็นความเจ็บความปวดเราก็เห็นมันเจ็บมันปวดอ๋อมันเจ็บมันปวดมันเจ็บอย่างนี้มันปวดอย่างนี้ให้มันปวดสุดๆเจ็บสุดๆเราก็เฉยต่อความเจ็บนั้นอ๋อมันก็เจ็บนี้มันมันไม่ใช่หายเจ็บหรอก แต่เราเห็นความเจ็บไม่ใช่เราเจ็บ ถ้าเราเจ็บนี่มันไม่เห็นละ เรารู้สึกเรารู้สึกว่าเราเจ็บนี่ไม่เห็นความเจ็บ แต่ให้มาดูความเจ็บอ่ะเดี๋ยวนี้นั่งไงเป็นเนี่ยแข้งขา
เมื่อยนะ
เอาเมื่อยเราก็รู้ว่ามันเมื่อยอย่างนี้ เราก็เฉยต่อความเมื่อยได้ใช่ไหม
ได้ไหมไม่ได้นั่ง
เอาที่เดี๋ยวนี้เราเฉยได้แต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดนะอ่ะเปลี่ยนอ่ะนั่งอ่ะเปลี่ยนใหม่ ยังไงสบายขึ้นไหม
ไม่สบายเอายังไม่ได้ท่า
อ่ะก็ก็เออก็ให้มันลงให้มันลงร่องลงช่องสิสบายขึ้นไหม
สบาย
อ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นยัง เนี่ยความสุขอยู่ตรงนี้รู้จักป่ะ ฮะเรามองข้ามไปหมดเห็นไหม
มันง่ายเกินไปอะ
<laughs> เนี่ยส่วนมากคนฟังก็จะว่าง่ายอ่ะแต่ง่ายที่ให้รู้อย่างนี้ให้ต่อเนื่องไม่ง่ายเลยต้องใช้เวลาเป็นปีๆฟังให้ดีๆนะ ไม่ใช่รู้แค่นี้ แต่ก็ต้องเจริญให้ต่อเนื่องต้องให้รู้ตัวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมนั่งเป็นไงนั่งยืดตัวหน่อยสิสบายขึ้นไหม หายใจยังไงปลอดโปร่งไม่อั้นไม่กั้น เบา ฝึกดูบ่อยๆนั่นเรียกมีสติบ่อยๆนะรู้ตัวบ่อยๆเนี่ยยืนเดินนั่งนอนอันนี้เดี๋ยวนั่งมาเดี๋ยวเดินให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยเราลุกเราก็รู้อย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อก็เห็น นั่งนานอาจจะป่วยเนี่ยพอยืนขึ้นก็ สบายขึ้นนิดนึงแล้ว นะก็เห็นได้เนี่ยยืดแข้งยืดขา เนี่ยเดินคำว่าเดินจงกรมแปลว่าเดินกลับไปกลับมานั่นเองนะ อ่าเดินเหมือนกับเราเดินไปไหนมาไหนนั่นให้เข้าชีวิตประจำวัน อย่าไปคิดว่าเราที่เขาบอกว่าสอนให้เดินจงกรมเรารู้ว่าเราต้องมาปฏิบัตินี่อย่างนี้มันเป็นภาระทางจิตแล้ว มือกอดอกก็ได้ไขว้หลังก็ได้แล้วแต่ถนัด เราก็นานมันมันเมื่อยเมื่อยเราก็ต้อง ก็ต้องไขว้หลังอย่างนี้ไขว้หลังนานแล้วก็เมื่อยก็ต้องดูที่ว่าอยู่ในท่าไหนไขว้หลังสบายแล้วกอดอกสบายเพื่อให้ดูความรู้สึกจะได้เห็นความรู้สึกได้ง่ายขึ้นชัดขึ้นเห็นความรู้สึกมันชัด นะ อ่าพอเห็นแล้วเราก็เดินใช่ไหม เนี่ย ขอให้ดูความรู้สึกก่อน พอเห็นความรู้สึกธรรมดาเนี่ย พอเรา ยังไม่เห็นความรู้สึกเนี่ยแล้วเราก็เดินไปมันก็ยังไม่เห็นความรู้สึกต้องให้เห็นความรู้สึกก่อน ก้าวไปทียังเห็นความรู้สึกอยู่ความรู้สึกที่สบายหรือปกติกลมกลืนกันนั่นเอง นะ ก้าวไปทีก็ยังเห็นอยู่ ก้าวไปทีก็ยังเห็นอยู่นะ เนี่ยก้าวไปทีก็ยังเห็นอยู่ เนี่ยเราจะหันหลังกลับแล้วก็ขยับเท้างี้เราก็เห็นเนี่ย เห็นเท้าเห็นอาการของเท้าว่าเราเคลื่อนไหวเป็นไง เห็นความสบาย หรือสมดุลน่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะพูดเข้าใจไม่ได้นะก็ต้องรู้เองต้องทำเองอะนะ เออเนี่ยท่านผู้ชมลองทีนะ ลองเดินอยู่ที่หน้าหน้าหน้าเครื่องโทรทัศน์นะ เนี่ยลองดูที่เนี่ยลองเดินที่ยืดแข้งยืดขาเรานั่งนานเนี่ยนี่มันก็เป็นการบำบัดทุกข์นั่นเอง นะ เนี่ย เนี่ย ก้าวไงไม่เสียกำลังขาเดินไงสบายแข้งสบายขาดี รู้ได้นี่ ก็เป็นไปให้มันสบายอ่ะใช่ไหม อ่า อืม ไหมเดินอย่างนี้นะ ลองเดินนะนี่สำคัญนะ สร้างจังหวะก็เดินจงกรมมันเหมือนกับเป็นการเน้นย้ำเขย่าธาตุรู้ให้มันตื่นตัวอยู่ นะถ้าเราไม่เดินอะไรเนี่ยมันจะเพลินมันจะจมหรือมันจะไหลใจมันจะลอย ต้องอาศัยเนี่ยเดินเดินกลับไปกลับมาแล้วก็ดูความรู้สึกมันจะเห็นได้ชัดมันจะตื่นตัว ไม่ใช่ไปทำความสงบ แต่ให้เห็นความรู้สึกนั่นแหะสงบแล้ว เนี่ย เนี่ยหลวงพ่อก็สงบอยู่เนี่ยเดินอย่างเงี้ยพูดด้วยใช่ไหมอธิบายด้วยนะ เนี่ยก็ถ่ายทอดนั่นเองว่าเนี่ยเดินอย่างเงี้ยรู้อย่างนี้อย่างเงี้ย ก้าวไปเงี้ยแล้วก้าวสั้นก้าวยาวไงถึงไม่เสียกำลังขาเดินไงไม่ปวดเมื่อยง่าย มันปวดเมื่อยเราก็เดินยังไงให้มันหายปวดหายเมื่อย มีแต่ได้กับได้ ใช่ป่ะนะเนี่ย เนี่ยบางทีเราเดินใส่รองเท้าก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ เนี่ยใส่รองเท้าเราดูดิเท้ากับรองเท้าดูที่กลมกลืนไหม สบายเท้าเท้าอยู่ในรองเท้าก็สบายอันนี้หมายถึงเราไปทำการทำงานเราก็ต้องใส่รองเท้าไปไม่ใช่เราจะถอดรองเท้าได้นะ เพื่อให้มันเข้าชีวิตกับประจำวัน อ่าแล้วเราเหยียบให้มันเต็มเต็มเท้า เดินแบบปล่อยความรู้สึก ถ้าเป็นเรารู้สึกเราเดินเนี่ยมันจะเป็นภาระทันทีมันจะมันจะอึดอัด รู้สึกเราต้องทำอะไร มันจะต้องฝืนใจขืนใจแล้ว เสียพลังจิตแล้ว รู้จักไหมได้ดูนี้นะ เออถ้าอย่างนี้มันไม่เสียมันก็เป็นการผ่อนคลายอยู่เรื่อย ขี้คลายผ่อนคลาย เนี่ยดูอะไรก็สบายหูสบายตากลมกลืนกันไปหมดเลย คราวนี้เข้าถึงธรรมชาติกลมกลืนให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติสอดคล้องกับธรรมชาติ ไม่ขัดแย้งกับอะไรอะไรนะ เออเนี่ยนะ ลองเดินกันนะญาติโยมอยู่ทางบ้านนะ <laughs> เออนี่หลวงพ่อก็เดินอยู่ที่วัดอ่ะนะ อ่านี่ก็อยากจะไปชี้ถึงบ้านแล้วก็แหมอยากจะ <laughs> นะ <laughs> เออเอาคงคงจะนะเออลองเดินกันพยายามศึกษากันอันนี้ นะทำอย่างหลวงพ่อว่ากันแล้วกันนะ แล้วใครสงสัยก็โทรมาถามนะรู้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็นะ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง อ่ะเอาละคง <laughs> ยุติเฉพาะรายการแต่ก็ไม่ต้องรวยจนล้นฟ้า จริงไหมแล้วใช้ขิมน้อยกินขิมน้อย ถ้ามันจะไปมุ่งโลภอยากจะเอาเท่านั้นเท่านี้มันไม่รู้จักพอ มันมีแค่มันอย่างนี้มันก็พอแล้วแต่พอก็ไม่ได้มองเงินงอนเท้าแล้วก็ไม่ทำอะไร คนเราก็เข้าใจผิด ใช้ได้เหรอ เอาก็ทำมากๆอ่ะเอาเหลือก็ไปแบ่งปันให้คนที่เขาด้อยโอกาสมันก็ได้ จริงป่ะหรือไปช่วยเหลืออะไรก็ได้ นะแบ่งปัน นะ <laughs> ดีป่ะ แล้วเป็นไงเราแบ่งปันเราให้เขาเราเสียสละให้เขาแล้วเรามีความสุขนะ เราได้ช่วยคนอย่างเงี้ย เขาไม่มีกินแล้วเอาเอาไปให้เขากินเขากำลังหิวแล้วเขากินแล้วเขาอิ่ม เขาจะตายนี่เราก็ไปช่วยเขาเออเขาได้กินเขาก็ไม่ตาย มีความสุขไหมล่ะ จากนี้ก็ไม่ไปมุ่งอะไรหรอกเราก็ได้ช่วยเออก็ก็ทำดีเออดีแล้วก็ดีแล้วอะ ถ้าทำไม่ดีเป็นทุกข์ก็เป็นสุข นะ <laughs> แต่ทำดีแล้วก็ไม่ต้องไปมุ่งเอาดี มันก็ดีอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหานะดิ
ถ้าไปติดดีแล้วมันจะเป็นไงคะ
ถ้าติดดีถ้าติดดีแล้วมันพอมันพอไปเจอไม่ดีมันก็ทุกข์กันสิ ดีก็อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ดีก็อย่างนี้อย่างนั้นนี่เรียกว่าโลกุตระแปลว่าอยู่เหนือดีอยู่เหนือชั่ว อยู่เหนือบุญเหนือเหนือบาป แต่เราก็อยู่กับบุญนั่นแต่ไม่ใช่ไปอยู่กับบาปนะ <laughs> ใช่ไหมรู้บุญรู้บาปอ่ะนะ แต่ก็อยู่เหนือบุญอยู่เหนือบาปอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้สบายเราก็เห็นความสบายนั่นแหละบุญละ แต่เราก็ไม่ไปยึดถืออะไรอ๋อก็อย่างนี้อย่างนี้ก็สบายแล้วก็อยู่กับความสบายนั่นเองก็ไม่ต้องไปบอกว่าอย่าไปยึดถือ นี่ แล้วคนเราก็สอนคนเราก็ได้ยินได้ฟังว่าอย่าไปยึดถือใช่ไหมไอ้เราก็จะมีเออเราอย่าไปยึดถือติดแล้วล่ะติดทั้งนั้นเราเป็นอุปทานทั้งนั้นเลย หลวงพ่อทำมาแล้ว จริง ได้ยินได้ฟังฟังจนหูแฉะนั่นแฉะก็พยายามทำตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำใช่ไหม แล้วมันก็เป็นความติดความยึดไปหมดเลย ก็เรียกอุปทาน เนี่ยพอเรารู้อะไรเป็นอะไรอ้าว เราอย่าไปยึดก็ไม่ยึดมันก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย นะแล้วเราก็รู้นี่ดียังไงไม่ดียังไง <coughs> เนี่ยฝึกฝนกัน นะ เนี่ยหลวงพ่อเดี๋ยวนี้บางทีถ้าว่า ลองให้แม่พระในเมืองไทยทั้งหมดต้องมาเน้นเรื่องให้มีดูความรู้สึกดูความรู้สึกไม่ต้องไปพูดอย่างอื่นให้เยอะหรอก มันจะรู้อะไรเป็นอะไรเลย นะคนเราเดี๋ยวดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกอยู่แล้ว และใครบ้างที่ไม่รู้แล้วลองดูที่โลกทุกวันนี้ ไม่รู้อ่ะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แล้วมันยัง เห็นไม่เห็นการกระทำเป็นไงอ่ะอันนี้ไม่ใช่ไปดูคนในแง่ร้ายนะ เพราะมันขาดอันนี้ไม่รู้ตัวอันนี้ไม่รู้ความรู้สึกถ้าเห็นความรู้สึก มันจะทำดีทำชั่วไม่ได้
ก็คิดว่าอันนี้ทำดีแล้วไงค่ะ
ฮะทำสิ่งที่ถูกต้องไม่คือไม่เป็นไปเบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เป็นโทษเป็นเป็นภัยกับใคร นี่ ใช่ไหมเราไม่ไปเบียดใครเบียดเบียนใคร ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใคร นะ ดีไหมอย่างนี้ แล้วคนเราน้อยมาไปฉวยโอกาสอ่ะ อันนี้ไม่ไปว่าเขานะไม่ใช่นะ นี่เนี่ยหมายถึงว่าพูด ให้เห็น เหตุปัจจัยต่างๆว่าเนี่ยมันเพราะไอ้การที่ไม่รู้หลวงพ่อมาเห็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวนี้หลวงพ่อรู้อย่างนี้อย่าให้ไปรับเอาเปรียบใครเห็นแก่ตัวนี้หลวงพ่อทำไม่ได้ มันไม่ทำอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะ นะ มันจะเป็นเองเลย มันจะรู้เองเลย เหมือนกับคล้ายๆเราเห็นก่อนเราเด็กๆเราไม่รู้เราไปหยิบของร้อน ถ้ารู้อันนี้ร้อนเราอย่าไปหยิบแม่ ต้องไปบอกว่าอย่าไปจับอะร้อน เนี่ยมาฝึกกันนะสร้างจังหวะอันนี้หรือหายใจเข้าออก เนี่ยยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถเลยนี่เดี๋ยวนี้นั่งอยู่ฮะนั่งไงขยับเนื้อขยับตัวขยับแข้งขยับขา ยืดหลังยืดเอว เนี่ยยืนก็เหมือนกันแล้วก็ยืนแล้วก็ดู นะ เป็นไงยืดหลังยืดเอวเป็นไงมีปวดมีเมื่อยตรงไหนไหม นี่หลวงพ่ออายุแปดสิบนี่เดี๋ยวนี้ไม่ปวดเมื่อยแต่มันปวดเมื่อยเพราะเราเคยบำบัดอยู่เรื่อย เคยบำบัดอยู่เรื่อยมันก็เลยไม่ปวดเมื่อย เพราะเนี่ยเราอยู่กับทุกข์ เนี่ยมันเป็นความทุกข์มันทนอยู่ไม่ได้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ นั้นเราก็ต้องเคยรู้อยู่เรื่อยเราก็ต้องเคยบำบัดเคยแก้ไขอยู่เรื่อย แต่นี้เราฝึกอย่างนี้เราเคยชินเคยชินมันจะเป็นเองอย่างไม่ทราบเป็นอัตโนมัติ นะ หลวงพ่อเดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วอัตโนมัติแล้ว นะก่อนก็คิดโอ้เมื่อไหร่มันจะเป็นอัตโนมัติ โอ้โหนี่มันก็ล่วงเลยมาเป็นสิบปีแล้วทีนี้มันก็รู้จักแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปสงสัยเรื่องนี้เราก็ทำเอาที่เดี๋ยวนี้ให้รู้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้นะ ถึงมือเท้าแขนเป็นไงสบายไหมอ่ะอย่าเพิ่งเอาออกสิ อ่ะแล้วก็เมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเรารู้ว่าเราเท้าแขนเราจะรู้ว่าเท้าเราจะเห็นสัมผัสได้ว่าสบายไม่สบายไม่ปวดเมื่อยใช่ไหม ก็สบายขึ้นใช่ไหม แล้วธรรมดาเนี่ยเท้าไม่รู้เนี่ยมันจะเพลิน ใจจะลอยแล้ว นี่ ตรงนี้ ถ้าเราจะทำไงก็ได้ไงแต่ให้เรารู้ตัว เห็นรู้เหตุรู้ผลอ่ะคือรู้ทุกข์อ่ะ ก็ต้องเป็นไปเพื่อไม่ทุกข์อ่ะ นะ เขาว่าไม่ทุกข์นี่ก็หมายถึงว่าต้องรู้เนื้อรู้ตัว ถ้าเป็นไปเพื่อใจลอยนี่แล้วมันจะเกิดทุกข์ ใช่ปะ เพลินกับอะไรเมื่อลอยไปกับอะไรอะไร
อืมก็เขาถ้าเกิดว่าเขาคิดมีความสุขอยู่กับความคิดนะคะ
ฮะ
ถ้ามีความสุขอยู่กับความคิดนะคะ
มันไม่ใช่สุขสินั่นแหะอยู่กับความคิดแล้วเป็นภาระไหมล่ะ เราคิดว่าเป็นความสุขมันสุขที่ไหน แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ต้องไปคิดอะไร จิตใจได้พักอยู่หยุดอยู่สบายกว่าไหม นี่เขาไม่เห็นทุกข์แล้ว นี่บางทีไม่จะเห็นได้ง่ายๆคนเราก็เห็นเห็นทุกข์เป็นสุข นะต้องเห็นทุกข์เป็นทุกข์เห็นสุขเป็นสุข นี่คำว่ารู้เย็นรู้ร้อนนั่นรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งเคยได้ยินได้ฟังไหม
เคยได้ยินแต่ไม่เข้า
เขาว่ารู้เย็นรู้ร้อนอ่อนแข็งวันนี้เข้าใจขึ้นไหม
ก็รู้ว่ามันเย็น
เนี่ยก็พูดอย่างนี้อ่ะก็เย็นก็อย่างนี้อย่างนี้ ใจเราก็ไม่ไปเพลินกับความเย็น ไม่เพลิน ไม่เพลิดเพลินกับอะไร แต่แม้แต่ทุกข์ เราก็เฉยกับความทุกข์ได้อีก ไม่ไปจมอยู่กับความทุกข์ ใช่ไหมเราก็เฉยได้แล้วก็อยู่กับทุกข์ให้มันสบายก็หลวงพ่อเมื่อกี้บอกไปแล้วอ่ะใช่ไหมพอเป็นมะเร็งเลยหลวงพ่อยังมีความสุข คนเขามาเยี่ยมหลวงพ่อเนี่ยบางทีเขาทุกข์นะ เขาทำท่าจะร้องไห้ด้วยซ้ำนะ เนี่ยไอ้หลวงพ่อก็เป็นเป็น เป็นคนไข้กับไอ้คนมาหากับเป็นไข้ซะเอง <laughs> เนี่ยดูครับ นี่มันดูแล้วมันขำอ่ะหลวงพ่อพอพูดเรื่องนี้หลวงพ่อจะขำนะ พอก่อนหลวงพ่อก็ไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหมพอรู้อย่างนี้ก็ขำตัวเองว่าโอ้ก่อนเราไม่รู้อย่างนี้ พอมารู้อย่างนี้มันก็ขำตัวเองไม่จะไปขำคนอื่นหรอก ใช่ไหม มันจะขำมันจะมีความสุขเลย
แล้วแล้วดึงความรู้สึกออกมาจากความเจ็บปวดได้ยังไงคะเป็นมะเร็ง
มันไม่ใช่ดึงออกมามันเห็นความเจ็บความปวดเราก็เห็นมันเจ็บมันปวดอ๋อมันเจ็บมันปวดมันเจ็บอย่างนี้มันปวดอย่างนี้ให้มันปวดสุดๆเจ็บสุดๆเราก็เฉยต่อความเจ็บนั้นอ๋อมันก็เจ็บนี้มันมันไม่ใช่หายเจ็บหรอก แต่เราเห็นความเจ็บไม่ใช่เราเจ็บ ถ้าเราเจ็บนี่มันไม่เห็นแหละ เรารู้สึกเรารู้สึกว่าเราเจ็บนี่ไม่เห็นความเจ็บ แต่ให้มาดูความเจ็บอ่ะเดี๋ยวนี้นั่งไงเป็นเนี่ยแข้งขา
เมื่อยแล้ว
เอาเมื่อยเราก็รู้ว่ามันเมื่อยอย่างนี้ เราก็เฉยต่อความเมื่อยได้ใช่ไหม
ได้มั่งไม่ได้มั่ง
เอาที่เดี๋ยวนี้เราเฉยได้แต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดนะอ่ะเปลี่ยนอ่ะนั่งอ่ะเปลี่ยนใหม่ ยังไงสบายขึ้นไหม
ไม่สบายเอายังไม่ได้ท่า
อ่ะก็ ก็เออก็ให้มันลงให้มันลงร่องลงช่องสิสบายขึ้นไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นยัง เนี่ยความสุขอยู่ตรงนี้รู้จักบ้าง นะเรามองข้ามไปหมดเห็นไหม
มันง่ายเกินไปอ่ะ
<laughs> เนี่ยส่วนมากคนฟังก็จะว่าง่ายอ่ะแต่ง่ายที่ให้รู้อย่างนี้ให้ต่อเนื่องไม่ง่ายเลยต้องใช้เวลาเป็นปีๆฟังให้ดีๆนะ ไม่ใช่รู้แค่นี้ แต่ก็ต้องเจริญให้ต่อเนื่องต้องให้รู้ตัวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมนั่งเป็นไงนั่งยืดตัวหน่อยสิสบายขึ้นไหม หายใจยังไงปลอดโปร่งไม่อั้นไม่กั้น เบา ฝึกดูบ่อยๆนั่นเรียกมีสติบ่อยๆนะรู้ตัวบ่อยๆเนี่ยยืนเดินนั่งนอนอันนี้เดี๋ยวนั่งมาเดี๋ยวเดินให้ดูนิดนึงนะ เนี่ยเราลุกเราก็รู้อย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อก็เห็น นะนั่งนานอาจจะป่วยเนี่ยพอยืนขึ้นก็ สบายขึ้นนิดนึงแล้ว นะก็เห็นได้เนี่ยยืดแข้งยืดขา เนี่ยเดินคำว่าเดินจงกรมแปลว่าเดินกลับไปกลับมานั่นเองนะ อ่าเดินเหมือนกับเราเดินไปไหนมาไหนนั่นให้เข้าชีวิตประจำวัน อย่าไปคิดว่าเราที่เขาบอกว่าสอนให้เดินจงกรมเรารู้ว่าเราต้องมาปฏิบัตินี่อย่างนี้มันเป็นภาระทางจิตแล้ว มือกอดอกก็ได้ไขว้หลังก็ได้แล้วแต่ถนัด แล้วก็นานมันมันเมื่อยเมื่อยเราก็ต้อง ก็ต้องไขว้หลังอย่างนี้ไขว้หลังนานแล้วก็เมื่อยก็ต้องดูที่ว่าอยู่ในท่าไหนไขว้หลังสบายแล้วกอดอกสบายเพื่อให้ดูความรู้สึกจะได้เห็นความรู้สึกได้ง่ายขึ้นชัดขึ้นเห็นความรู้สึกมันชัด นะ อ่าพอเห็นแล้วเราก็เดินใช่ไหม เนี่ย ก่อนให้ดูความรู้สึกก่อน พอเห็นความรู้สึกธรรมดาเนี่ย พอเรา ยังไม่เห็นความรู้สึกเนี่ยแล้วเราก็เดินไปมันก็ยังไม่เห็นความรู้สึกต้องให้เห็นความรู้สึกก่อน ก้าวไปทียังเห็นความรู้สึกอยู่ความรู้สึกที่สบายหรือปกติกลมกลืนกันนั่นเอง นะ ก้าวไปทีก็ยังเห็นอยู่ ก้าวไปทีก็ยังเห็นอยู่นะ เนี่ยก้าวไปทีก็ยังเห็นอยู่ เนี่ยเราจะหันหลังกลับแล้วก็ขยับเท้านี้เราก็เห็นเนี่ย เห็นเท้าเห็นอาการของเท้าว่าเราเคลื่อนไหวเป็นไง เห็นความสบาย หรือสมดุลน่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะพูดเข้าใจไม่ได้นะก็ต้องรู้เองต้องทำเองอะนะ เออเนี่ยท่านผู้ชมลองทีนะ ลองเดินอยู่ที่หน้าหน้าหน้าเครื่องโทรทัศน์นะ เนี่ยลองดูที่เนี่ยลองเดินที่ยืดแข้งยืดขาเรานั่งนานเนี่ยนี่มันก็เป็นการบำบัดทุกข์นะดิ นะ เนี่ย เนี่ย ก้าวไงไม่เสียกำลังขาเดินไงสบายแข้งสบายขาดี รู้ได้นี่ ก็เป็นไปให้มันสบายอ่ะเห็นไหม อ่า อืม เห็นไหมเดินอย่างนี้นะ ลองเดินนะนี่สำคัญนะ สร้างจังหวะก็เดินจงกรมมันเหมือนกับเป็นการเน้นย้ำเขย่าธาตุรู้ให้มันตื่นตัวอยู่ นะถ้าเราไม่เดินอะไรเนี่ยมันจะเพลินมันจะจมแล้วมันจะไหลใจมันจะลอย ต้องอาศัยเนี่ยเดินเดินกลับไปกลับมาแล้วก็ดูความรู้สึกมันจะเห็นได้ชัดมันจะตื่นตัว ไม่ใช่ไปทำความสงบ แต่ให้เห็นความรู้สึกนั่นแหละสงบแล้ว เนี่ย เนี่ยหลวงพ่อก็สงบอยู่เนี่ยเดินอย่างเงี้ยพูดด้วยใช่ไหมอธิบายด้วยนะ เนี่ยก็ถ่ายทอดนั่นเองว่าเนี่ยเดินอย่างเงี้ยรู้อย่างนี้อย่างเงี้ย ก้าวไปเงี้ยเราก้าวสั้นก้าวยาวไงถึงไม่เสียกำลังขาเดินไงไม่ปวดเมื่อยง่าย มันปวดเมื่อยเราก็เดินยังไงให้มันหายปวดหายเมื่อย มีแต่ได้กับได้ ใช่ป่ะนะเนี่ย เนี่ยบางทีเราเดินใส่รองเท้าก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ เนี่ยใส่รองเท้าเราดูดิเท้ากับรองเท้าดูที่กลมกลืนใช่ไหม สบายเท้าเท้าอยู่ในรองเท้าก็สบายอันนี้หมายถึงเราไปทำการทำงานเราก็ต้องใส่รองเท้าไปไม่ใช่เราจะถอดรองเท้าได้นะ เพื่อให้มันเข้าชีวิตกับประจำวัน อ่าหรือเราเหยียบให้มันเต็มเต็มเท้า เดินแบบปล่อยความรู้สึก ถ้าเป็นเรารู้สึกเราเดินเนี่ยมันจะเป็นภาระทันทีมันจะมันจะอึดอัด รู้สึกเราต้องทำอะไร มันจะต้องฝืนใจขืนใจ เสียพลังจิตแล้ว รู้จักไหมได้ดูนี้นะ เออถ้าอย่างนี้มันไม่เสียมันก็เป็นการผ่อนคลายอยู่เรื่อย คลี่คลายผ่อนคลาย เนี่ยดูอะไรก็สบายหูสบายตากลมกลืนกันไปหมดเลย คราวนี้เข้าถึงธรรมชาติกลมกลืนให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติสอดคล้องกับธรรมชาติ นะ ไม่ขัดแย้งกับอะไรอะไรนะ เออเนี่ยนะ ลองเดินกันนะญาติโยมอยู่ทางบ้านนะ <laughs> เออนี่หลวงพ่อก็เดินอยู่ที่วัดอ่ะนะ อ่านี่ก็อยากจะไปชี้ถึงบ้านแล้วก็แหมอยากจะ <laughs> นะ <laughs> เออเอาคงคงจะนะเออลองเดินกันพยายามศึกษากันอันนี้ นะทำยี่เดี๋ยวหลวงพ่อว่ากันแล้วกันนะ แล้วใครสงสัยก็โทรมาถามนะรู้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็นะ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง